และตอนนี้นะคะ นุกยืนอยู่ที่สาขา หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสอง วัดท่าบันเทิงธรรม จังหวัดนนทบุรีค่ะ ที่นี่เป็นอีกหนึ่งสาขาของสถาบันพลังจิตตานุภาพนะคะ ใน อี พี ก่อนๆหน้านี้เราเคยได้พูดกันแล้วค่ะว่า เรื่องการเรียนสมาธิของเยาวชน เป็นเรื่องที่สมเด็จพระญาณวชิโรดม หรือพระอาจารย์หลวงพ่อวิริยังของเราให้ความสำคัญยิ่ง ในช่วงภาคฤดูร้อนค่ะ วัดต่างๆจะเปิดบรรพชาสามเณรในภาคฤดูร้อน และโอกาสนี้ค่ะ ทางวัดท่าบันเทิงธรรม จึงเปิดสอนหลักสูตรยุวสาสมาธิให้กับเหล่าพุทธบุตรหรือสามเณรในภาคฤดูร้อนนั่นเองค่ะ
สาขาหนึ่งเจ็ดสองวัดท่าบันเทิงธรรมเราได้มีหลายหลักสูตรที่เราจะเปิดให้กับประชาชนทั่วไปรวมถึงเยาวชนซึ่งเยาวชนเราก็จะมีหลักสูตรยุวสาสมาธิที่เปิดอบรมให้กับเยาวชนไม่ว่าจะเป็นในโรงเรียนหรือภาคฤดูร้อนของสามเณรเราได้มีการเปิดอบรมอย่างต่อเนื่องมาตลอดระยะเวลาสี่ปี และก็จะมีการเปิดอบรมต่อเนื่องกันไปตามแนวทางสมเด็จพระญาณวชิโรดมพระอาจารย์หลวงพ่อวิริยังสิรินทโรผู้ก่อตั้งมูลนิธิสถาบันพลังจิตตานุภาพ นมัสการนะ ลูกเณร ลูกนะครับยินดีวันนี้ก็เป็นวันสุดท้ายของหลักสูตรยุวสาที่ทางเราจะทำพิธีปิดเขาเรียกว่าพิธีปัจฉิมนิเทศสำหรับลูกเณร
ในปีนี้เป็นปีที่สามเณรทำได้ดีไม่ว่าจะเป็นเดินจงกรมนั่งสมาธิแล้วก็นิ่งแล้วก็มีความเป็นระเบียบเรียบร้อยขึ้น
นี่แค่ขนาด ห้า วันนะ ความนิ่งยังยังไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์แต่วันสุดท้ายเนี่ยโอ้สุดยอดมากเลย มีความนิ่ง มีความเป็นระเบียบ ในโรงเรียนเนี่ยมันมีอีกหลักสูตรหนึ่งของพระอาจารย์หลวงพ่อ ชื่อว่าวิธิสา
วิทิสาสมาธิอื
สมาธิใช่
ม
<laughs> ถ้าเกิดว่าในโรงเรียนไหนที่สนใจ
ค่ะ
น่าจะเอาหลักสูตรวิธิสาไปใช้ในโรงเรียน
ไป อ่ะ
เพราะว่าโรงเรียนตัวอย่างเนี่ยก็คือโรงเรียนที่วัด
ธรรมมงคล
ธรรมมงคล
มงคล
อันนั้นเด็กมีคุณภาพมากในการฝึกสมาธินะครับ
อย่างนี้ถ้าเกิดเด็กเด็กทุกคนเนี่ยหลังจากมาฝึกจากสามเณรแล้วกลับไปเรียนหนังสือเนี่ยเขาจะเป็นเด็กที่มีคุณภาพขึ้นแล้วก็สามารถที่จะมีสติแล้วก็นิ่งขึ้น
ครับ
ค่ะ
ตอนแรกอ่ะให้ผมอยู่บ้านผมดื้อมากเลยครับ แต่พอผมมาเรียนกับครูสมาธิ ผมรู้สึกดีขึ้นมากเลยครับ
ได้ความรู้มากครับ
ผมรู้สึกมีความสุขกับการเรียนสมาธิมากครับ
ก่อนเรียนก็เป็นคนไม่ค่อยนิ่งครับ หลังเรียนผมก็ดีขึ้นครับ
มันเมื่อยครับ แต่ก็ต้องอดทน เพราะถ้าเราไม่ทำเราก็ไม่ได้บุญ แต่ต้องทำเพราะเอาบุญไปให้ใครก็คือเอาไปให้พ่อแม่ครับ ต้องขอบคุณคุณครูที่สอนผมครับ
มาเรียนครั้งแรกก็สนุกมากครับ ชอบ
ก็ได้ความรู้และสนุกการนั่งสมาธิครับ
เดินไม่ง่วงเหรอ
ไม่ครับ
แต่ถ้านั่งอะ
หลับ
ผมได้ความรู้เพิ่มเติมเยอะมากเลยครับ จากตอนแรกเป็นเด็กเหมือนเอ๋อครับ ตอนนี้เด็กดีแล้วครับ
การที่ผมได้เรียนยุวศาสตร์สมาธิ เดินจงกรมนั่งสมาธิทำให้ผมอารมณ์ดีขึ้นครับ
มาบวชแล้วสี่รอบแต่แต่อบรมยุวสาสองรอบครับ สนุกครับ ตอบคำถามครับพอได้รางวัล
แล้วผมก็จะขยันนั่งสมาธิเดินจงกรมทุกวันครับ
รู้ว่าการเดินจงกรมและนั่งสมาธิ มันได้เพิ่มพลังจิต ที่ผมมาบวชในครั้งนี้เพราะผมบวชให้พ่อแม่ และครูบาอาจารย์ครับ
และหลังจากมาได้เรียนหลักสูตรยุวศาสตร์สมาธิก็สงบขึ้นเข้าไปอีกครับ ขอบคุณคุณครูอาจารย์ทุกคนนะครับที่ให้ความรู้รวมถึงพี่เลี้ยงทุกคนครับที่คอยดูแลน้องเรียนตลอดครับขอบคุณครับ
ผมชอบมากๆที่ได้เรียนยุวศาสตร์สมาธิ ได้เรียนหลักสูตร ขอขอบคุณหลวงพ่อวิริยังค์สิรินทโรครับ ที่ก่อตั้งขึ้น และผมก็รักคุณครูสมาธิทุกคนครับ
ผมจะขอสัญญาว่าจะตั้งใจบวชไม่เป็นเด็กเกเรจะตั้งใจทำสมาธิตอนผมทำสมาธิมันสบายมากๆเลย และผมขอขอบคุณ ผมจะนำวิชาสมาธิไปใช้ในทางที่ถูกต้องนะครับ ขอบคุณนะครับสำหรับทุกอย่างรักครูสมาธิทุกคนเลยนะครับขอบคุณครับ
และนี่เป็นอีกหนึ่งกิจกรรมค่ะ ที่เดินตามแนวทางสมาธิเพื่อเยาวชน ที่สาขา หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสอง วัดท่าบันเทิงธรรม จังหวัดนนทบุรีจัดขึ้นตามแนวทางการเรียนการสอนของสมเด็จพระญาณวชิโรดม พระอาจารย์หลวงพ่อวิริยังค์สิรินทโรของเรานะคะสำหรับคลิปหน้าเราจะไปติดตามหลักสูตรใด หรือไปดูว่าในงานของสมเด็จพระญาณวชิโรดมมีอะไรบ้าง อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และเปิดการมองเห็นไว้นะคะ สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ
แจ๋วเลย <laughs>
<laughs>